อีก5 นาทีพ้อกันกับพี่ลาอยู่ที่ช่องต่อต่อได้ค่ะ กับโสมยูรินะคะ และกับพ้อกับ
ผอซุก
อ๋อสุครับ
คุณนายผอแล้วก็พี่อเล็กนะครับ สนุกแน่นอนเพราะว่าเราจะมาตำส้มตำนะครับตำบักหุ่
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ง ปลาย่าง น้องอุ๋งชอบกินไหม อ่ะ
มัก
มักใครมามักมาดูกันนะครับ ในต่อต่อเด้อ
ครับผม
มาพ้อกันเด้อจ้า
เรียกได้ว่าวันนี้นะครับทางด้านแม่นุชเองครับทุกคนก็ได้โพสต์เชิญชวนให้ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปชมไลฟ์สดทางบ้านดำนะครับเมื่อลูกสาวนานๆทีครับทุกคนรับงานไลฟ์สดทั้งทีนะครับแม่นุชก็พลาดไม่ได้แหละครับทุกคนที่จะออกมาโพสต์เชิญชวนให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยไปรับชมกันเยอะๆนะครับรวมถึงพ่อโจเองครับที่เมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมามีการโพสต์ ad นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะต้องไปร่วมไลฟ์กับพี่นิกกี้ขยี้ข่าวรวมถึงผู้อำนวยการสุขโหนกระแสด้วยวันนี้มีพี่อเล็กซ์ด้วยนะครับเป็นไลฟ์ผลิตภัณฑ์เสริมความงามโสมยูริเนาะในตอนนี้ก็น่าจะกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับทุกคนในขณะที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสลงคลิปนี้ไปนะครับใครที่นะครับยังไม่ได้เข้าไปดูในบ้านดำตอนนี้รีบเข้าไปแบบด่วนๆเลยครับสำหรับใครที่มีกำลังซื้อนะครับหรือว่ามีกำลังไปกดตะกร้าก็สามารถไปกดตะกร้าอุดหนุนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมถึงพี่นิกกี้ขยี้ข่าวแล้วก็ผอ.สุขได้นะครับส่วนใครที่อยากจะเข้าไปให้กำลังใจนะครับก็สามารถไปเคาะหัวใจเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับอุ๋งอิ๋งได้ครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่านานๆทีเนี่ยน้องจะรับงานไลฟ์สดทั้งทีหนึ่งนะครับ FC แฟนคลับเมื่อเช้านี้ก็คือตื่นเต้นกันหนักมากเลยนะครับมีการเข้าไปกดแชร์กันแบบรัวๆนะครับรวมถึงพ่อโจแล้วก็แม่นุชเองครับที่ได้มีการโพสต์เชิญชวนให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยได้ไปรับชมกันนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับทุกคนน้องก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอเชิญชวนแล้วนะครับเมื่อสักครู่มีการโพสต์คลิปนะทุกคนตอนนี้เหมือนกับกำลังตำส้มตำกันอยู่เลยนะครับแล้วก็เชิญชวนให้แฟนๆเนี่ยไปดูไลฟ์สดนะครับและในขณะนี้ก็น่าจะมีการกำลังไลฟ์สดอยู่นั่นเองครับทุกคนก็ต้องขอชื่นชมนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพัฒนาทุกด้านจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่าการเข้าสังคมต่างๆนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้น้องก็ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะทุกคนผู้อำนวยการพี่ๆนักข่าวต่างๆน้องก็สามารถทำงานได้อย่าง professional จริงๆนะทุกคนมีการอัดคลิปมีการเชิญชวนต่างๆนั่นเองนะครับ
ค่ะ ไก่เราเด้อค่ะเด้อมาพ้อกันที่ช่องต่อต่อน้องหญิงเด้อค่ะเด้อวันนี้เรามาไลฟ์โสม ยูรินะคะ ฝากคุณพ่อแม่ FC ด้วยค่ะ เจอกันที่ต่อต่อน้องหญิงประมาณ 16 นาฬิกานะจ๊ะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทุกคนน้องก็ได้มีการโพสต์นะครับบอกข่าวพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับบอกว่าวันนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจหล่าด้วยจ้านะครับทุกคนอยู่ในบ้านดำนะฮะไลฟ์สดเสร็จแล้วนะครับน้องต้องไปทำการแสดงต่อครับทุกคนที่วัดป่า โพธารามนะครับบ้านหนองตาไก้ตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นมาพ้อกันเด้อจ้านะครับทุกคนนี่คือข้อความที่น้องเชิญชวนและเมื่อคืนนี้โอ้โหมาลัยน้ำใจครับล้นคออีกเช่นเคยนะครับอุ๋งอิ๋งก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวครับบอกว่าขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับที่มาให้กำลังใจหล่าในวันนี้เด้อจ้าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้านหน้าเวทีจ้าขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบพระคุณที่คอย support หนูวันนี้หนูมีความสุขอิหลีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ให้การต้อนรับหนูดีมากๆเลยขอบคุณพ่อโจขอบคุณแม่นุชแม่บีย่าสุภาพพ่อนนท์นะครับผู้บริหารที่มอบสิ่งดีๆให้กับหนูขอบคุณครอบครัวของหนูนะจ้าวันนี้หล่ามีความสุขหลายๆจ้าฮักพ่อพ่อแม่แม่ FC นะจ้านะครับอันนี้คือข้อความครับทุกคนที่น้องได้โพสต์เอาไว้เมื่อคืนที่ผ่านมาอ่ะเดี๋ยวเราไปส่องให้ดูเลยนะวันนี้ใครที่ดูคลิปอุ้มอิ้มข่าวกระแสอยู่เดินทางมาถึงตรงนี้เราต้องเข้าไปให้กำลังใจนะครับไปเคาะหัวใจ ตอนนี้ยังไม่มีการไลฟ์นะครับทุกคนนะก็น่าเห็นอุ๋งอิงบอกว่า5นาทีหลังจากนี้นะครับก็น่าจะเร็วๆนี้น่าจะมีการเตรียมความพร้อมอยู่นี่เขาก็มีการลงคอนเทนต์กันนะครับ
ที่พอกันกับพี่เราอยู่ที่ช่องต่อต่อได้ค่ะ
เมื่อสักครู่เลย
กับโสมยูรินะคะ และกับพอกับ
ผอซุป
อ๋อสุครับ
พี่นิกกี้
คุณนายผอแล้วก็พี่อเล็กนะครับ สนุกแน่นอนเพราะว่าเราจะมาตำส้มตำนะครับ
<laughs> เออ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ปลาย่าง
อ่า
น้องอุ๋งชอบกินไหม อ่ะ
มาก
มักใครมามักมาดูกันนะครับ ในต่อต่อเด้อ
ครับผม
มาพอกันได้จ้า
นะครับแม่นิกกี้
อีก 5 นาทีพอกันกับพี่เรา
นะครับก็ได้เจอกับอุ๋งอิงแล้วนะครับหลังจากที่โดนลูกสาวตกไปเนาะโดยไปดูเสียงร้องไปดูไลฟ์สดของน้องก็เลยมีการอัดคลิปนะครับแล้วก็ลงโซเชียลมาปรากฏว่า FC แฟนคลับอุ๋งอิงเนี่ยก็คือเข้าไปถล่มกันเยอะมากๆเลยบอกว่าอยากจะเห็นไลฟ์พี่นิกกี้นะครับอยากจะเห็นไลฟ์อยากจะเห็นไลฟ์แล้ววันนี้ก็ได้เห็นจริงๆนะครับทุกคนนะตอนนี้เท่าที่อิ่มข่าวกระแสได้ไปส่องดูเนี่ยรู้สึกว่ายังจะไม่มีการไลฟ์เกิดขึ้นและตอนนี้ช่องตอตองอิงเพชรบ้านแพงใกล้จะครบ 600,000 Subscribe แล้วครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามน้องก็สามารถเข้าไปกด Subscribe นะครับทุกคนให้กับช่องอิงเพชรบ้านแพงกันได้เลยนะทุกคนจะได้แบบผู้ติดตามพุ่งนะก็ตอนนี้ก็คือครึ่งล้านแล้วนะครับทุกคนอีกนิดนึงเท่านั้นก็จะ1ล้านผู้ติดตามแล้วต้องบอกว่าถ้าไม่มีช่องปลอมเนาะตอนนี้อิงเพชรบ้านแพงน่าจะปาไปแล้วแหละ1ล้านผู้ติดตามนะครับทุกคนแต่ช่องปลอมก็คือเยอะเหลือเกินนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆด้วยอ่ะอันนี้นะครับ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะทุกคน นี่นะครับเป็นช่องนี้นะครับเข้าไปดูได้เลยเป็นรูปนี้ นะฮะ เนาะก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับช่องนี้นะผู้ติดตาม 598,000 นะครับ200 กว่านะครับทุกคนเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับเนาะอ่ะแล้วก็คลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยเดี๋ยววันนี้เรามารอชมบรรยากาศตะกร้าแตกกันเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็คิดถึงน้องนะครับแล้วก็ น้องเนี่ยนานๆทีจะมาไลฟ์ทางตอตอแล้วก็เหมือนกับมีการมามอบสินค้าดีๆ ให้กับแฟนคลับเนี่ยได้รับชมกันนั่นเองนะครับน้องก็ฝากทุกคนด้วยเข้าไปถล่มกันเยอะๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีการไลฟ์สดอยู่นะครับในระหว่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสลงข่าวไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ของอิมข่าวกระแส แล้วก็ขอแสดงความดีใจนะครับกับพี่นิกกี้ขยี้ข่าวด้วยครับ ที่โอ้โห ได้เจอลูกสาวตัวจริงแล้วพี่นิกกี้คือพูดไม่ออกเลยนะจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
อีก5 นาทีพ้อกันกับพี่ลาอยู่ที่ช่องต่อต่อได้ค่ะ กับโสมยูรินะคะ และกับพ้อกับ
ผอซุก
อ๋อสุครับ
คุณนายผอแล้วก็พี่อเล็กนะครับ สนุกแน่นอนเพราะว่าเราจะมาตำส้มตำนะครับตำบักหุ่
ตำบักหุ่ง
งปลาย่าง
อ่า
น้องอุ๋งชอบกินไหม อ่ะ
มัก
มักใครมามักมาดูกันนะครับ ในต่อต่อเด้อ
ครับผม
มาพ้อกันเด้อจ้า อีก5 นาทีพ้อกันกับพี่ลาอยู่ที่ช่องต่อต่อได้ค่ะ กับโสมยูรินะคะ และกับพ้อกับ
ผอซุก
อ๋อสุครับ
คุณนายผอแล้วก็พี่อเล็กนะครับ สนุกแน่นอนเพราะว่าเราจะมาตำส้มตำนะครับตำบักหุ่
ตำบักหุ่ง
งปลาย่าง
อ่า
น้องอุ๋งชอบกินไหม อ่ะ
มัก
มักใครมามักมาดูกันนะครับ ในต่อต่อเด้อ
ครับผม
มาพ้อกันเด้อจ้า อีก5 นาทีพ้อกันกับพี่ลาอยู่ที่ช่องต่อต่อได้ค่ะ กับโสมยูรินะคะ และกับพ้อกับ
ผอซุก
อ๋อสุครับ
คุณนายผอแล้วก็พี่อเล็กนะครับ สนุกแน่นอนเพราะว่าเราจะมาตำส้มตำนะครับตำบักหุ่
ตำบักหุ่ง
งปลาย่าง
อ่า
น้องอุ๋งชอบกินไหม อ่ะ
มัก
มักใครมามักมาดูกันนะครับ ในต่อต่อเด้อ
ครับผม
มาพ้อกันเด้อจ้า กับโสมยูรินะคะ และกับพ้อกับ
ผอซุก
อ๋อสุครับ
คุณนายผอแล้วก็พี่อเล็กนะครับ สนุกแน่นอนเพราะว่าเราจะมาตำส้มตำนะครับตำบักหุ่
ตำบักหุ่ง
งปลาย่าง
อ่า
น้องอุ๋งชอบกินไหม อ่ะ
มัก
มักใครมามักมาดูกันนะครับ ในต่อต่อเด้อ
ครับผม
มาพ้อกันเด้อจ้า